ต้องขออภัยที่ทำให้ผู้ติดตามที่ต้องรอคอย ในความขี้เกียจของโซที่ทำให้เกิดความล่าช้าในการลงคลิป และการออกเสียงอาจจะไม่ชัดเจนในบางคำ ที่สำคัญเสียงตัวละครอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะจำเสียงตัวละครไม่ได้ ตอนที่ 38 ถึง 34 ข้าได้ยินแค่เรื่องนี้จากท่านแม่เท่านั้น ข้าไม่ได้เข้าร่วม มิฉะนั้นวันนี้จะเป็นวันที่ไม่คาดคิด เงินของเขาทั้งหมดอยู่ในกำมือข้า เจ้าจะได้รับมันทั้งหมดเมื่อถึงเวลา ทำไมล่ะ เจ้าก็ไปรายงานเรื่องนี้กับท่านพ่อของเจ้าหรือไง ไม่พะยะค่ะ จะเป็นไปได้ยังไง ท่านแม่ทำเพื่อลูกขนาดนี้ ลูกจะทำแบบน้องเจ็ดได้ยังไงกัน แต่ท่านพ่อบอกว่า พ่อของเจ้าก็แค่ไม่อยากขายหน้า ก็เลยเรียกคืนยังไงล่ะ หากเจ้าไม่ใช้มันภายหลัง พ่อของเจ้าก็จะไม่ถามเรื่องนี้อีก ครับท่านแม่ ลูกเข้าใจแล้ว ยังมีอีกหนึ่งสิ่ง ให้สนมของเจ้าคิดหาทางจับตาดูสูซีเหยาเอาไว้ ข้าได้ยินว่านางดูแลอุตสาหกรรม ข้าเลยไม่ได้สนใจเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ข้าว่านางผู้นี้ไม่ธรรมดา ทำไมหรือ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องพวกนี้ ข้าจะแจ้งให้เจ้าทราบ เมื่อพระราชวังตรวจสอบแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพ่อของเจ้า มีเจตนาร้ายต่อเจ้า เจ้าต้องได้รับความไว้วางใจจากเขาโดยเร็วที่สุด พะยะค่ะ ท่านแม่ ลูกจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ทำไมท่านแม่เอาแต่จ้องสูเสียว รู้ว่านางก็เป็นคนที่มีภัยแก่ข้า ปล่อยนางเดี๋ยวนี้ ฝันแบบนี้อีกแล้ว คนผู้นี้อีกแล้ว เจ้าคือใครกันแน่ เจ้าฝันร้ายเหรอ ชุดขาวเส้นนั้น ใบหน้าเส้นนั้น มีความคล้ายคลึงกับป๋อเยี่ยนมาก ไม่มีอะไร ก็แค่ฝัน ท่านไม่ต้องใส่ใจหรอกเพคะ ผู้ชายคนนั้นยืนขึ้นและโอบกอดข้า เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นป๋อเยี่ยน จะไม่ให้ข้าใส่ใจเจ้าได้อย่างไร เจ้าอยู่ในอ้อมกอดของข้า ซ้ำยังฝันร้ายเส้นนี้ ท่านถึงวังแล้วครับ ท่านอ๋อง พวกเราลงไปกันเถอะ เห็นได้ชัดว่าก่อนหน้านี้เขาพิงข้าอยู่ แล้วจู่ๆทำไมถึงกลับกันได้ล่ะ วังท่านจิน ทำไมข้ารู้สึกใจสั่น เกิดอะไรขึ้นขาของท่านเจ็บอีกแล้วเหรอ งั้นรีบกลับไปพักผ่อนที่ตำหนักเถิด แล้วก็กินยาแก้ปวด เจ้าต้มยาให้ข้าสิ เพคะ ท่านอ๋องพูดเยี่ยงนี้แล้ว งั้นข้าก็ต้องทำ ถือเสียว่าเป็นค่าตอบแทนที่ปกปิดความลับก่อนหน้านี้แล้วกัน ท่านชายทำไมทำตัวขี้อ้อนเป็นเด็กแบบนี้ล่ะ ท่านอ๋อง ข้าเพิ่งต้มยาเสร็จยังร้อนอยู่ ท่านก็ค่อยดื่มนะเพคะ ท่านอ๋องจ้องข้าทำไมกัน ถ้าไม่จ้องเจ้าไว้ให้ดีๆ หากคราวหน้าเจ้าแอบโกรธใครแทนข้าอีก และข้ายังไม่รู้ นั่นมันไม่น่าอายหรอ ท่านอ๋อง สิ่งที่ท่านพูด ท่านกำลังล้อเล่นกับข้าหรือ ช่วงนี้ท่านชอบส่งคนมาแอบตามดูข้าตลอด มันถือว่าเป็นการยอมรับว่าข้ากำลังหาหลักฐานอยู่ไม่ใช่หรอ มันเป็นธรรมชาติที่เจ้าจะไม่พอใจ แต่ทุกอย่างเจ้าควรปรึกษากับข้าก่อน ท่านอ๋องพวกเขาลอกเอาทรัพย์ของท่าน ดังนั้นข้าจึงคิดว่าไม่มีอะไรที่ต้องปรึกษา เพราะว่าท่านคงจะไม่เห็นด้วย นางทำเพื่อข้าจริงๆหรอ ท่านอ๋อง ข้าอยู่เคียงข้างท่านเสมอ ข้าเป็นภรรยาของท่าน ข้าจะจำคำพูดนี้ของเจ้านะ ไม่รู้ว่าวันนี้ขาของเขาดีขึ้นหรือยังนะ ข้ายังไม่ได้โดนตัวนางเลย นางล้มได้ยังไงกัน จะว่าไป นางมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เกิดอะไรขึ้น ที่แท้ก็ตั้งใจให้เขาเห็น แม่นางเสินก็หัดเรียนรู้วิธีนี้แบบนี้แล้วเหรอเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ท่านอ๋อง นี่เป็นความผิดของข้า อะ ใช่ ข้าไม่ระวังเองเจ้าค่ะ เจ้าจะไม่ช่วยพยุงนางขึ้นหน่อยเหรอ ทำไมข้าต้องช่วยด้วย ไม่เป็นไร ข้าลุกเองได้ เซินเซียงโหลทำผิดเองแล้วยังจะมาทำเหมือนว่าข้าผิดอย่างนั้นแหละ ดูแล้วข้าคือคนที่ซนหรือคนที่น่ารังเกียจที่ไม่รู้จักผิด ท่านอ๋อง ข้าแค่บาดเจ็บเล็กน้อย ท่านอ๋องอย่าโทษสูซีเหยาเลยค่ะ ข้าทำให้นางลำบากใจเหรอ แม่นางเสินตลกมากเลย สามีข้าจะโทษข้าได้อย่างไรกันล่ะ หากจะเล่นละครต้องเล่นให้สมจริง เพราะเป็นสิ่งที่นางตั้งใจเล่นกับข้า ซีเหยา ข้าแค่กลัวท่านอ๋องเข้าใจผิด มีอะไรให้เข้าใจผิดเหรอ ภรรยาของข้าสนเจ้า แล้วทำให้ลูกสาวเสนาบดีอย่างเจ้าเสียใจ แบบนี้เหรอ ท่านอ๋อง เจ้าไม่มีอะไรจะพูดไหม ค่ะ ฮะ เขาเชื่อคำพูดนางหรือ ซีเหยา ข้าแค่มาเยี่ยมท่านอ๋องเท่านั้น เจ้าอย่าโกรธไปเลยนะ แม่นางเสินเจ้า สิ่งที่สูซีวี่นั้นพูดเป็นความจริง ข้าต้องเอาพี่ป๋อเยี่ยกลับคืนมาให้ได้ สูซีเหยา เจ้าจะสู้ข้าได้หรือ แม่นางเสินตลกจัง ท่านมาทุกวันข้าก็ยินดี แค่ทุกครั้งท่านไม่ล้มแล้วมีแผล มันทำให้คนอื่นมองข้าว่าต้อนรับแขกไม่ดี ข้าไม่ระวังเอง ไม่ระวังที่ล้มต่อหน้าข้า หรือว่าไม่ได้ระวังที่จะล้มให้ท่านอ๋องเห็น ท่านอ๋อง ข้าแค่ตั้งใจเอายามาให้ท่าน เลยไม่ได้ระวัง ไม่ได้เงยหน้าไปดูสู่ซีเหยา ท่านอ๋อง ข้ามีภรรยาแล้ว ทำไมข้าต้องให้ท่านเอายามาให้ด้วย ข้าเห็นว่ามีคนต้มยาพอดี เขาหมายความว่ายังไง เขาต้องการสู่ซีเหยา ที่นี่คือวังจิน ภรรยาข้าทำอะไรก็ให้อภัยได้เสมอ ในขณะเดียวกัน ข้าก็ไม่มีทางทำให้นางเสียใจ ไม่คิดเลยว่าเขาจะปกป้องข้า เขากุมมือนาง ข้ายังไม่เคยใกล้ชิดขนาดนี้มาก่อน แม่นางเสินที่เจ้าได้รับบาดเจ็บ เจ้าต้องการให้ข้าช่วยสอบสวนไหม ใช่เจ้าค่ะ มันเป็นความประมาทของข้าเอง ดังนั้นข้าจึงไม่รบกวนท่านอ๋องแล้ว ข้าขอตัวไปก่อน เขาดูฉันอย่างนั้นเหรอ เขาไม่เชื่อข้าตั้งแต่แรกเหรอ ข้าไม่เคยเห็นแววตาที่เกลียดชังของเขาแบบนี้มาก่อน เป็นเพราะสูซีเหยา นางทำร้ายข้า ทำไมท่านถึงอยู่ข้างข้า ข้ากับเจ้าก็อยู่ฝั่งเดียวกันทำไมล่ะ มีแค่เจ้าเท่านั้นที่พูดได้เหรอ แต่ว่าท่านไม่ได้เป็นห่วงแผลนางเหรอ เปลี่ยนสีหน้าได้เร็วอะไรขนาดนั้น ข้าแค่ตรวจดูบาดแผลของนางว่าจริงหรือไม่ เป็นเพราะถูกอาวุธคมบาดเอาหรือไม่ ท่านก็แค่เรื่องนี้นี่นะ งั้นท่านบอกให้ข้าช่วยนางทำไมล่ะ มีแค่เจ้ากับข้า เจ้าจะปล่อยให้ข้าไปช่วยนาง เจ้ายินดีเหรอ ข้าจะไม่ยินดีได้ยังไง มันไม่สะดวกสำหรับท่าน ก็เรียกคนอื่นมาไม่ได้หรือไง อย่าแสดงละครที่น่าเบื่อแบบนี้กับผู้อื่นอีกนะ เดี๋ยวเขาจะดูแคลนเอา เห็นได้ชัดว่าเจ้าไม่ยินดี เพราะตอนที่ข้าตรวจแผลของนาง ดวงตาของเจ้าเหมือนจะกินข้าอย่างนั้นเลย ยังไงก็ตาม ตราบใดที่ข้ายังอยู่ ละครก็ต้องเล่นให้จบไม่ใช่หรือ ที่แท้ท่านเห็นตั้งแต่ต้น ท่านมีเวลาว่างมากหรือไงที่ดูละครนั่น เพราะว่าข้าไม่ได้พูดเลยไม่เข้าใจเหรอ ข้าแค่สงสัยว่าเจ้าต้องการความช่วยเหลือจากข้าไหม แท้ที่จริงแล้วข้ารู้มาตลอด ท่านต้องการให้ข้าขอความช่วยเหลือจากท่านเหรอ ยอมรับมาเถอะ ว่าเจ้าต้องการข้า ข้า